สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอ้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ วัน
กรรณิกาเซ
เสน่ห์ทอล์ค
ค่ะ คือรายการที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ทาง MVTV
ช่อง 75 นะครับ
ค่ะ เราพบกันเป็นประจำเนาะ
พบกันประจำแล้วก็
จันทร์ถึงศุกร์
ทางช่องทางที่ท่านดู <coughs> ไม่ว่าจะเป็นจานดำไม่ว่าจะเป็นจานแดงช่อง 75 ยึด
ค่ะ
75 ไว้เป็นหลัก
ค่ะ
ดูทางแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ MVTV ดาวน์โหลดไปปั๊บแล้วก็ตามดูได้เลยดูได้ตลอดวันเลยนะฮะรายการของ MVTV
ตามดูได้เลยค่ะค่ะมีรายการต่างๆ แล้วก็รายการของเราบางทีก็รีรันเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ท่านพบเราเนี่ยสดๆค่ะนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
14:35 น.ถึง
15:35 น.โดยประมาณ
ค่ะ แล้วในรายการนี้เราก็จะมีเทป ทีวีวทีในอดีต
ย้อนยุค
โต้คารมมัธยมศึกษาบ้างอะไรต่ออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการพูดเพราะเราต้องการมาปลุกหรือกระตุ้นให้เรามีเพื่อนทางความคิดมีคนฟังมีแฟนรายการเก่าๆกลับมารวมกลุ่มกันแล้วก็พูดถึงสมัยนั้นว่ามันสนุกขนาดไหนแล้วเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันเอามาให้ดูกันโชคดีนะที่เทปยังพอมีคุณภาพ
ครับ มันอาจจะมีก็เรียกความแตกต่างในเรื่องของเทปสมัยก่อนกับสมัยนี้นิดนึงนะ
คือ
เมื่อก่อนมันยังต้องอัดเป็นเขาเรียกยูมาติกเป็นแบบระบบนะ
ยูเมติกข่าวหนาโต
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิตอลหมดแล้วไง
ใช่
ถูกไหม
แผ่นบาง
มันไม่มีแผ่นด้วยตอนหลังเนี่ย
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆและ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เขาเวลาเมื่อก่อนนี้ใครจะดูหนังสมัยก่อนเนี่ยดูหนังเนี่ยต้องส่งเป็นฟิล์มนะ
ส่งเป็นฟิล์มก็เรียกฟิล์ม35นะสมัยโน้นแล้ว
แล้ว บางทีหนังขาดม้วนอ่ะเคยดูไหมในโรงหนังเนี่ยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ยังมาไม่ทันนะ
หมุนนั่งหมุนฉายกัน ค่ะ หนังขาดไปมันจะมีหลายม้วนต่อกัน
<laughs>
เอาแล้วพูดถึงหนังขาดพี่ตอนที่พี่อยู่ช่อง3นะพี่เคยไปดูพวก คนเก่าๆที่เขาพากย์หนังนะคะเขาสอนทำวิธีต่อน้ำเตยมันจะมีสองข้างเป็นรูๆให้รันไปเขาเรียกหนามเตยแล้วถ้าขาดเนี่ยก็ต้องต่อน้ำเตยกันยังไงเอาสกอตเทปวาง
ครับ อ๋อใช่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 จำได้ ใช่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 ต้องแปะนะใช่
อันนี้ประกบกันยังไงโอ้ยเราต่อเป็นเลยล่ะเป็นเลย
เป็นเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นก็จะมีคัสเซ็ตเราจะมี
โอ้ โอ้
เป็นเล็กลงมาหน่อยเนอะไม่หนาอย่างยูเมติกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จนมาตั้งเป็นแผ่นซีดีอะไรต่างๆเนี่ยนะไล่มานะ
จนทั้งตอนนี้ไม่ต้องมีอะไรละแค่เอานิ้วกด
ไม่ต้องมีอะไรแล้ว ใช่มันมาเก็บไว้บนคลาวด์เคลอะไรก็ไม่รู้
ทั่วโลกเลยละได้ดูหมด้เสียตังค์เอาหน่อย
โอ
ใช่
เราจะเริ่มด้วยวันนี้นะรายการเป็นไวรัลคลิปเป็นคลิปที่คนพูดถึงกันเยอะแล้วดูแล้วสะเทือนใจนะได้ความรู้สึก
ไวรัล เกี่ยวกับอะไร
มันคือเราพูดถึงการมาของโควิดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดก็เรียก new normal อ่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ขึ้นมาละ
แล้วทำให้หลายคนก็ในคลิปนี้ก็ปรากฏว่าชายหนุ่มหญิงสาวกำลังจะแต่งงานเข้าพิธีแต่งงานอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเป็นโควิดเหรอ
แล้วปรากฏว่าผู้ชายติดโควิดไงแล้วอาการหนัก
อ๋อ ว่าอาการหนักด้วย
คือพูดง่ายๆว่าทำให้ดูที่เนี่ย สุดท้ายนะ
เอาได้แต่ง
As her fiance
โรงพยาบาล
fights for his life against
จัดพิเศษให้
โอ
COVID-19.
พยาบาลจัดพิเศษ
้
She looks
ให้
แม่คุณ
beautiful in a
ที่ไหนเนี่ยข
เลยจัดมาแต่งงานข้างเตียง
white wedding dress,
เลย
องต่างประเทศ
and he's dressed in a tuxedo t-shirt.
ที่อเมริกา
Grace Lyman and
อเมริกา
โอ
Carlos
โอ้น่ารัก
้
Moniz were set to get married last month,
จริง ผู้หญิงคล้ายๆเม แกนเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
but the week they were supposed to tie the knot,
เนี่ยก็บอกว่าคือภาพของเก่าเนี่ยมัน
he got sick.
จะจัดถึง
Carlos was diagnosed with the coronavirus and
กำหนดที่จะแต่งงานอยู่แล้ว
แต่มาติด โควิด ซะ
ติดโค
within days was
ก่อน
วิดปั๊บก็เลยต้องยืด
admitted to the ICU at
แล้วท่าทาง
เวลา
Methodist Hospital in San
จะซีเรียสนะเพราะต้อง เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่เห็นบอกว่าอา
Antonio.
COVID did cause a lot of damage to his lungs.
การมัน ไม่ได้หาย เร็วอะพูดง่าย
มันลาม
Both lungs collapsed twice.
ๆครับ สุดท้ายเลยจัดข้างเตียงไงฮะ
A nurse suggested a bedside wedding to
นี่เป็นความคิดของใครเนี่ ย
ก็โรง พยาบาล
lift his spirits.
โรงพยาบาลก็มีความรู้สึกว่า คือเขารู้ว่าเนี่ยผู้ชายคน
When I brought up that suggestion to them about getting married here,
นี้ติดโค วิดธรรมดามี แผนที่จะแต่งงานอยู่ แล้วจะจัดงานแต่งงาน
to me it was just as much as
นี่ไงนี่ไง
แล้วผู้หญิงก็มาเยี่ยมอยู่
a part of his therapy and getting him better and
แล้ว
นี่คุณพยาบาลนะเนี่ยที่เป็น
giving him kind of the
อ่า
ไอ
motivation and
ใช่
เจ้าของ
helping his spirits
ใช่ใช่
ความคิด
so he could continue to recover.
คือความคิด
โอ้โห
So Grace put on the wedding dress she planned to wear at their original ceremony.
คือแฟนเข้ามา เยี่ยมอยู่แล้วก็เลยอยากกันนั้น เลยก็จัดงานแต่งงานซะเลยดูที่เนี่ยแต่งเป็นแบบเป็นชุดเป็น
ปรึกษากันหมอก็
Grace, how are you
เจ้าสาวเลย
ยอมโรงพยาบาล
feeling walking down that
ก็ยอม
ใช
hospital aisle?
่
โอ้โหยอม
I was speechless, and at
โอ้แล้ว
ทุกคน
first I didn't
สะเทือนใจเลย
ยอมหมด
realize I was walking super fast
นะมีความรู้สึกโอ้โหทุกคนมันดีใจมาก
ได้แต่งงาน
because I was
ได้
น่ะ
very nervous at the
แต่งงานเนี่ยดูนะ
วันที่รอ
same time,
เจ้า
คอย
but
สาวบอกแม่นะ
I was just seeing him there waiting for me, and just the way he looked at me, it was just wonderful.
ปลื้มเลยนะ
The hospital even made an exception to allow Grace and Carlos's
โอ้โห จัด
อืม
parents and children
งานต้อนรับ
ดูสิเนี่ยดูสินะ
in for the ceremony.
เลี้ยงฉลองกันเอิกกระเริก
โอ้โหสุดยอด
There was not a
นี่
สมาชิกในโรง
dry eye
ขอ
พยาบาลทั้งนั้นมีพระมา
in the room.
อ่า
ทำพิธีให้เลย
ดูไหมสุดยอดไหม
โอ้โหน่าชื่นใจเขาด้วยนะ
คือ อันนี้
รอดนี่รอด
รอดตกลงก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ารอดชีวิตได้แต่ว่าชีวิตมัน
รอด
happy นะ
พี่ว่าเพราะกำลังใจนะ
กำลังใจ
กำลังใจเนี่ยเป็นยารักษาที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่สร้างภูมิคุ้มกันให้ความสุขนี่ทำให้เขา
อ่า
หายเร็วขึ้นแล้วก็ได้แต่งงานกันด้วยไม่เร็วนะ
ครับ เราเคยฟังเรื่องแบบนี้ผมจำได้มันไม่เคยฟังเรื่องนี้คือมีเหมือนกันบางทีขอโทษทีนะมีคนป่วยเป็นมะเร็งไงแล้วติดเตียงอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายปั๊บไปไหนไม่ได้ก็มีแผนจะแต่งงานอยู่แล้ว
ไปไหนไม่ได้แล้ว ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เลยต้องมีจัดพิธีแต่งงานให้แต่สุดท้าย
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตนะสุดท้าย
พี่ก็เคยดูคลิปนี้แต่ว่า
ถูกไหมฮะ
นานมาละเป็นฟิลิปปินส์นะ
อ่า อ่า
พระมาทำพิธีให้บาทหลวงมาทำพิธีให้เลยที่เตียงพยาบาล
อืม
บอกว่าดีใจที่ได้แต่งชุดแต่งงานดีใจที่ได้ทำพิธีแต่งงานแล้วก็
อ่า อ่า
พอทำพิธีเสร็จอะไรนะตรงนั้นเจ้าบ่าวก็เสียชีวิตตรงเตียงพยาบาลนั่นเลยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ คือมันมีเรื่องแปลกๆแต่ว่ามันก็มีเรื่องอยู่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในรัสเซีย นี่เพิ่งเป็นเกิดล่าสุดแต่เราไม่ได้เอาคลิปออกมาให้ดู
อ่ะฮะ
ก็ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นักกีฬาแบบมวยปล้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อือฮึอือฮึ
แล้วแต่งงานกับผู้หญิง
ค่ะ
ที่รักคบกันอยู่ประมาณสักเมื่อเดือนเมษาอะไรนี่เองอ่ะสัก 3-4 เดือนเนี่ย
อ๋อเพิ่งเจอกันค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วก็จัดงานแต่งงานปรากฏว่ากำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว
แล้ว
อยู่ๆก็มีคนส่งคลิปมาให้ผู้ชายซึ่งอยู่ในงานแต่งงานแล้วนะฮะ
อือฮึ
ส่งคลิปมาผู้ชายปรากฏว่าผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยเคยมีอดีตเป็นสาวขายบริการ
อุ้ย
โอ้โห
เจ็บปวดเลยสิ
พอเห็นแล้วมันแบบทนไม่ได้อะ
ปี๊ดเลย
ปรี๊ดเลยสุดท้ายก็ลงไม้ลงมือกันนะแล้วก็เดินออกจากงานนะ
อ้าว อ้าวเลยไม่ได้แต่ง
ก็ไม่แต่งงานงานแต่งงานก็เลยล้มเลิกแต่มันก็เขาบอกว่าด้วย คือด้วยบอกความหุนหันพลันแล่นของผู้ชายเนี่ยนะ
โธ่เอ้ย
สุดท้ายแต่ตอนหลังก็กลับเข้ามาด้วยความรู้สึกว่าตัวเองก็ทำผิดเหมือนกัน
อือหือ
คือบางทีก็ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ผู้หญิงเขาก็บอกเขาก็เป็นอย่างนี้จริงๆแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการเช็คประวัติกันจนกระทั่งครบถ้วนถูกไหมฮะ
อืม อือหือโถ
แล้วบางคนก็บอกว่าก็เป็นอาชีพเก่าที่เขาลบอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้โหจริง
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรถูกไหมครับ
จริงจริงจริง
ถูกไหมฮะ
อดีตเนี่ยไม่มีใครลบได้แล้วยิ่งตอนนี้นะ
ถูกไหมบาง
YouTube Facebook Instagram
ใช่ไหมโอ้
อะไรต่ออะไรเนี่ยเขาบันทึกอดีตของเราไว้หมดนะใครที่ชอบติดโซเชียลแล้วก็ส่งความเป็นส่วนตัวของโซเชียลลงนะมุมไหนมุมไหนของตัวเนี่ย
ใช่ไหม อย่า ต้องระวัง
ระวังนะคะเขาเด้งปึ้งขึ้นมาแล้วก็โอ้โหมันรู้กันทั่วโลกนะไม่ใช่ทั่วประเทศนะเพราะนั้นอดีตเราเนี่ย
โอ้โห ถูกไหม ทำอะไรไว้เนี่ยนะลบไม่ได้นะ
มันลบไม่ได้ ลบไม่ได้จริงๆโอ้
แต่บางอย่าง
เตือนลูกผู้หญิงหลายๆคนเอาไว้ด้วยนะคะเผื่อเนาะ
แต่ถ้ารับได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะหมายความว่าถ้าตกลงแล้วเขาเรียกว่า
ค่ะ อดีตนั่นคืออดีต
เธอจะเป็นใครเมื่อในอดีตเราเคยมีเพลงนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เธอจะเป็นใครเมื่อในอดีต
ใช่
ฉันก็ไม่สนใจนะ
ฉันไม่สนใจฉันรักเธอจากปัจจุบันและเพื่ออนาคตของเรา
แต่ต้องเอา จากปัจจุบันนี้ แต่หลายครั้งบางคนก็ย้อนกลับเข้ามาสู่อดีตอีกเหมือนเดิม
อ้าว
มี บางทีก็เคยมีไง สามีภรรยามานั่งมันคล้ายๆว่ากินอะไรเพลินๆไปก็นั่งคุยกัน
มีเรื่องคุยกัน
มีเรื่องคุยกันแล้วอยู่ๆผู้ชายก็เหม่อ นะฮะ
อืม
เหม่อแล้วก็มองกำลังจะตักอะไรอยู่ในข้าวอยู่ในปากแล้วอยู่ช้อนหล่นมาจากมือเป้ง
เพราะ
ใช่ไหมปรากฏว่าภรรยาก็งงอ้าว
เป็นอะไรแล้ว
มันก็ถามพี่
สมอง
เป็นไรเหรอไม่เราพี่ย้อนกลับไปนึกถึงสมัยตอนที่เราคบกันเป็นแฟนกัน
อือหือ
แล้วจำได้ไหม นะ ปรากฏว่า พ่อเธอจับได้ว่าเรามีอะไรกัน
อ้าว
ใช่ไหมแล้วพ่อเธอก็เลยยื่นคำขาดว่าต้องแต่งงานนะ ไม่แต่งงานนะฉันจะแจ้งความเธอติดคุกแน่นอน
อุ๊ยอ๋อ
แกมาทำลูกสาวฉัน
พ่อยื่นคำขาด
โอ้ปรากฏว่าผู้ชายก็บอกว่าผมก็เลยตัดสินใจแต่งงาน
อือหือ
ใช่ไหม เอาแล้วทำไมมาคิดยังไงแล้วช้อนตกไม่
มาคิดตรงนี้
บอกก็
มาคิดตอนนี้จนกระทั่งช้อนตกเนี่ย
มาทำไมจะมาคิดอย่างนี้ก็บอกคือฉันคิดผิดอะ คือถ้าตอนนั้นเนี่ยฉันยอมติดคุกนะ
อ้าว
ปัจจุบันนี้ก็พ้นโทษแล้วแหละใช่ไหม
เหรอใช่พี่อาจจะไปเยี่ยม
คือ
โธ่เอ้ย
ก็ยังติดคุกจนถึงทุกวันนี้
ป้าโธ่อ๋อนี่หนักเข้าไปอีกโอ้
ใช่ไหม
อืมโอ้อันนี้เป็นอุทาหรณ์แล้ว
เพราะฉะนั้น
เป็นอุทาเห่าแล้วด้วยนะเนี่ย
คือต้องคิดดีๆก่อนคิดดีๆก่อนไอ้ที่บอกว่าจะจัดงานแต่งงานกันเพราะว่าเนื่องจากติดโควิด
เออฮะ
แต่บางทีแต่งงานกันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ติดโควิดมันติดโคโยตี้เนี่ยนะอันนี้งานแต่งงานก็ต้องล้มเหมือนกันบางทีนะ
นั่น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  นั่นเห็นไหม
ใช่ไหม
สารพัดเหตุสารพัดผลนะเอาความรักจริงของกันและกันดีกว่าค่ะ
เอาเดี๋ยวกลับเข้ามาเราจะดูคลิปที่เป็นวิดีโอไอ้เป็นคลิปของทีวีวที
เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานไหม
นะชัดเจนดิ
นะเลือกมาให้ตรงไวรัลเลย
อะไรนะ อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่นี่เอาแบบไหนดี
โอ้นี่เราถกเถียงกันมาตั้ง30กว่าปีแล้วนั้นเนี่ย
โอ้
และณปัจจุบันเขาไม่ต้องเถียงกันแล้วนะ
มันอยู่กันแล้วแหละเดี๋ยวนี้
<laughs> สรุปตรงนี้มันอยู่กันแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูได้เลยครับ